สวัสดีค่ะวันนี้เราสั่งปูมาเลี้ยงกันค่ะ ค่ะร้านเขาก็ส่งน้องปูในกล่องมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเลยค่ะ ค่ะปูที่เราจะเลี้ยงกันนะคะก็คือเจ้าปูบาติกค่ะทางร้านแจ้งว่าเป็นปูที่เพาะไว้ขายเพื่อความสวยงามค่ะ แกะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะว่าน้องจะรอดหรือเปล่า เปิดดูด้านในนะคะก็มีแพ็คกล่องน้องปูมานะคะแล้วก็มีกระดาษหนังสือพิมพ์กันกระแทกมาด้วยเห็นน้องปูแล้วค่ะเดินดุกดิกอยู่ในกล่องเลยค่ะ สรุปแล้วน้องปูปลอดภัยมาทุกตัวค่ะ แล้วก็เราไปให้ลูกดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะปูของหนูมาแล้วค่ะนี่คือปูบาตินะคะเราจะเอามาใส่ตู้กันค่ะ
เราสัญญานะคะว่าจะดูแลน้องปูอย่างดีที่สุดค่ะ
โอเคมาเร็วเจ้าปูน้อย ได้เวลาออกจากตู้แล้ว หมายถึงกล่อง เดี๋ยวเจ้าตัวน้อย โอ้โห แล้วเราต้องเติมน้ำให้มันไหมเนี่ย นอนอย่างจัง ตัวเล็กเดียว โอ้โห
วิธีการจัดตู้ปูนะคะก็เลียนแบบธรรมชาติค่ะแล้วก็เติมน้ำจืดน้ำสะอาดเป็นน้ำดื่มนะคะสำหรับให้น้องปูไว้ดื่มกินด้วยค่ะ ส่วนอาหารที่เราให้น้องปูนะคะนี่เลยก็จะเป็นอาหารเม็ดสำหรับปูโดยเฉพาะค่ะหาซื้อได้ที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะเจ้าน้องปูนะคะก็ขี้อายมากๆเลยนี้เราก็แอบถ่ายน้องค่ะ